สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทำในหนังสือเรียนนะคะ ภาษาไทยนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 19 นะคะ หน้าที่ 19 นะคะ จะเรียนรู้เกี่ยวกับสระนะคะ พยัญชนะ และก็วรรณยุกต์นะคะ เด็กๆทบทวนดูรูปวรรณยุกต์ก่อนนะคะ วรรณยุกต์ในภาษาไทยนะคะ เด็กๆดูรูปแรกนะคะ รูปแรกเราเรียกว่า ไม้เอกนะคะ ขีดลงมาหนึ่งขีดนะคะ รูปที่สองเราเรียกว่าไม้โทนะคะ รูปที่สามเราเรียกว่าไม้ตรีนะคะ รูปที่สี่เราเรียกว่าไม้จัตวานะคะ เด็กๆมาดูในแบบฝึกหน้าที่ 19 นะคะ คำสั่งคือเขียนคำจากการผสมพยัญชนะ สระและวรรณยุกต์ลงในช่องว่างและฝึกอ่านคำนะคะ คำแรกนะคะ ขอ ไอ ไข ไม้เอก ไข่ ใช่ไหมคะ เวลาเราเขียนนะคะคำ ขอ ไอ ไข ไม้เอก ไข่ ก็คือไข่นะคะ ภาพไข่นะคะ ต่อไปค่ะ ถอ อัว ถัว ไม้เอก ถั่วนะคะ เวลาเราเขียนเด็กๆดูนะคะ ถอ อัว ถัว ไม้เอก ถั่วนะคะ ภาพที่สามนะคะ ลอ อ ลอ ไม้โท ล้อ นะคะ เวลาเราเขียนนะคะ ลอ อ ลอ ไม้โท ล้อ ไม้โทจะอยู่บนพยัญชนะต้นก็คือตัว ล นะคะ ต่อไปค่ะ สอ เอือ เสือ ไม้โท เสื้อ นะคะ คำเวลาเราเขียนนะคะ สอ เอือ เสือ ไม้โท เสื้อ นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพโต๊ะนะคะ คำว่าโต๊ะ ตอ โอะ โตะ โตะ ไม้ตรี โต๊ะ นะคะ คำเขียนคำนะคะ ตอ โอะ โตะ ไม้ตรี โต๊ะ นะคะ ต่อไปค่ะ จอ คือลิงนะคะ จอ อ จอ ไม้จัตวา จ๋อ นะคะ เขียนเป็นคำนะคะ จอ อ จอ ไม้จัตวา จ๋อ นะคะ และเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 19 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ